ลูกผัวเมียได้แต่เพื่อได้ให้หำคะนิ่งหา นิจจาวัตสังขารา กะเล่าเป็นแนวนี้ พระมุนีเพิ่นสอนไว้เตือนใจบอกไว้ว่าให้พวกเขาพิจารณาความบ่เที่ยงความตายอยู่เรื่อยเรื่อย สิพอได้ นั่นแบ่ง เบาละนาสถาน น้อง มวลมนุษย์เกิดมาแล้วจะต้องเฒ่าจะต้องแก่แล้วเจ็บตายอย่าไปมัวเมาหลายลาภยศสรรเสริญบ่แม่นของคงที่ ทำความดีเอาไว้อย่าประมาทในไว้ บ่เจ็บไข้บ่ทัน แก่ลงตัวลืมตายลงกายลืมแก่ ลงผัวเมียลืมพ่อแม่บวนเพิ่นว่าไว้เตือนให้เจ้าปล่อยวาง มัจจุราชสิพามังบ่เว้นหลีกคนใดบ่มีความเห็นใจต่อผู้ใดผู้นี้ เพิ่นว่าความตายนี่แขนคอสุบาทยังเตือนมือเศร้านั่นเห็นหน้าจังว่ายัง ความตายนี่เป็นดังเงาเทียมข้างให้หันวางงานให้หาหัวใจอย่าเสียได้ดบลูอย่าได้ว่าแต่ของกูของกูมีแต่โลภแต่อยากได้หลายล้นกะบ่พ้น คันผู้ใดบ่คือเห็นคือพอนึกว่าโตสิบ่ตายบ่ละอายเวรกรรมก็คืดนำแต่ทางใดเห็น ถ้าจิตใจเป็นจังสันตายแล้วลงไปไม่อเวจีเผาจีอย่าพากันขี่ตะเนียทำบุญไว้บ้างยังสิได้ว่าอุ่นใจ คันแม่นเฮาตกไต บุญสิแดนน้ำเฟือยุ่มมือ ย คันแม่นเฮาตกเหนือบุญสิแดนนำข้าม บุญสิพาเฮาขึ้นเมืองสวรรค์ไปเวินเวินเด้อ อย่ามัวเพลินแต่อยากได้ทำไว้นั่นแน่บุญ คันแม่นตกนรกบุญสิโยกเฮานี่ คันแม่นตกอเวจีบุญสิพาให้เฮามุม บุญสิโจมเฮาขึ้นเมืองสวรรค์ไปสันสีสู่สุขาวดี มีแต่ของทิพย์ล้วนเป็นมวลเขาว่าเครื่องกิน ฮักษาศีลกินทานให้เชื่อความพุทโธเจ้าหอม เพิ่นว่าบุญว่าเป็นเงาคือแว่นสิปองให้เฮาได้ท่องเที่ยว อย่ากบฏโคตรเดียวโลภหลายทุจริตให้ทบทวนหวนคิดจังสิหวนเห็นแจ้ง เฮามาแปลงทั้งข้ามมนุไม้มุมฟังชีวิตเป็นอนิจจังสังขารโลกบ่เที่ยงมั่น คือดาม ดังนิพพานนาสถานอยู่ นอม ขอให้ทุกทุกท่านวิจารณ์เบิ่งหาผลเอาเองเด้อ เฮาเกิดมาเป็นคนให้ก่อบุญเป็นทุนกลาง ยามเมื่อดับขันธ์ห้าหลับตาลาโลก ยังสิมีที่เพิ่งบัดเมื่อหน้าได้เพิ่งพา ทั้งชาตินี้และชาติหน้าสิได้อยู่เป็นสุข สิบ่จนทนทุกข์กะหังมีดีได้ ให้ทำบุญเอาไว้ตายไปสิได้เพิ่ง มันบ่ล้วนบ่เหลือง วัฏวนโลกใต้ผลสุดท้ายกะแม่นตาย เกิดโรคาพยาธินายอุปัติเหตุนาประการนั้นทางกาย สังขารบ่แม่นของคงที่ คุณความดีบุญกุศลเป็นสิ่งรำรงยังชีวิตเป็นอนิจจังสังขารโลกตั้งบ่เที่ยงลางเถือคอยลางเถือเงียงสัตว์อยู่ใต้โลกล้วนผลสุดท้ายก็เป็นตาย ขอเตือนห้องและอายอย่าประมาทขึ้นวัน ชีวิตเฮาสิเป็นมันบ่เจริญเรื่องห่วง สิตายไว้หรือตายห่วงตายดีหรือตายชั่วเฮาก็บ่ฮู้ตัวมันบ่บอกล่วงหน้าสิตายซาและไว้ ยุ่มเอ้ยสิประมาทบ่ได้ให้บอกลูกเตือนหลานรักษาศีลกินทานให้เชื่อความพุทโธเจ้าโหมเพิ่นว่าบุญยามเช้าให้ตักบาตรจังหันบุญยามกลางเว้นให้แต่งเพียรคอยคำบุญยามค่ำให้เข้าวัดฟังธรรม บุญยามแลงให้แต่งขันดอกไม้ขันแม่นเดือกสักใส่คือทำภาวนารักษาของคุณบอนบุญเอาไว้ มันบ่เป็นภัยง่ายอันตรายอย่าประมาทเบิดโอกาสเดียวเสีย สิลงโอง อ่างมนุษย์ น้อง ให้ทำบุญเอาไว้กินทานอย่าได้ขาดทั้งตักบาตรและหยาดน้ำอย่ามีทอว่าทุถอย สิทำหลายหรือทำน้อยก็แล้วแต่ศรัทธาก็แล้วแต่ฐานะหอดวันศีลวันพระยาสิไลคุณแก้ว ยามเมื่อทำบุญแล้วโมทนานำยาต่อธรณีอยู่เพื่อนประจักษ์แจ้งแห่งพิยาน ยามเมื่อทำทานนั้นสาธุการย่อยืนยกใส่เก่าอันความเบาปรารถนา อธิษฐานแล้วจังทำทานเททอดแม่นเจ้าทำแนวใดกะดังเดียวโดยดามน้ำใจงามใสแม่งทำบุญอย่าเคืองคุณเมื่อเวลาทำบุญใจใสดังแก้วอย่ามีแปลว่าคุณมอง มันกะจังสิถูกต้องได้เต็มส่วนอานิสงส์พุทธองค์เพิ่นตรัสสอนให้หำหอนแน่เนื้อทาน เจตนาสำรวมสิสมบูรณ์พุนทรงได้เต็มส่วนอานิสงส์บุญกุศลที่ทรงให้ พลายุ สิซอยสู่นั่นละนาสันทายุ เด้อ